ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าถ้ำก๊อบลินนะครับ ซึ่ง ภารกิจของเราเนี่ย เกี่ยว คือเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของ Episode Duscae ตัว demo นี้นะครับ คือการมาสำรวจถ้ำก๊อบลินนะครับ ถ้ำนี้ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันมีขึ้นว่าเป็น checkpoint มืดตื้อเลย เปิดไฟหน่อยสิ แม่ นี่เดี๋ยวตอนผมไป ตัดต่อเดี๋ยวผมเพิ่ม แสงหน่อยถ้ามันมืดนะแต่ถ้ามันโอเคผมก็จะ
Let there be light. I've got just the thing. We're drifting
ไม่เพิ่มละ พอมันเปิดไฟฉายก็โอเค
into the deep end.
พอได้อยู่ ไม่รู้ว่า ถ้ำนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าง ขังคาว จะสังเกตได้ว่าเพื่อนของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหมือนภาคอื่นๆที่ตามมาอย่างเดียวมีปฏิกิริยากับสิ่งแวดล้อม มีการ กระจายกันตา
How come I always end up in these situations?
มอารมณ์ของ ตัวละครนะครับ
We must be prepared for anything.
มีการพูดคุย
Everybody, stay alert!
นี่คงไม่แปลก เนี่ยดูลักษณะท่าทาง ก็เปลี่ยนไปตามสถานที่ที่ควรจะเป็นนะครับ
Hey, Noct! Check this out!
อะไรอะมีเรียกเราด้วยเห็นไหม อ๋อแล้วอยู่ไหนอะไอคนเรียกอะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อเจอของนะครับ เอาหลงทิศแล้วสิ ทิศไหนเป็นทิศไหน ไปตามลูกศรแล้วกันไปตามปักหมุด ไปมีตอกให้เข้าไป โอ้แคบอย่างนี้ถ้าเป็นของจริงนี่หลอนมากนะครับถ้าเป็นในถ้ำอ่ะ กลัวติดกลัวไม่มีอากาศหายใจกลัวความมืดกลัวแคบ
Tight squeeze.
สารพัด
Might just make it through.
แต่พระเอกมันใช้เจลอะไรเนี่ยอยู่ทรงอย่างนี้ตลอดเวลานี่ รับรองว่าที่ญี่ปุ่นนี่ต้องมีคน ทำทรงนี้ตรึมครับถ้าเกมนี้ออกมาแค่
I think I'm hyperventilating.
demo นี่ก็ตรึมแล้วมั้ง แต่ต้องยอมรับว่าหน้าของทาง ญี่ปุ่นทำนี่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นประเทศเราทำนี่ ประเทศอื่นทำนี่แปลกๆนะ
What? Where? Who? What?
ทางญี่ปุ่นหน้าเขา
I didn't need to see that.
ได้นะ เอ้ย เจอกอบลิน ถ้ำกอบลินก็ต้องเจอกอบลิน ใช้ดาบโบราณโอ้โหใช้ไม่ได้ MP ไม่เต็มเอ้ย
Ends now!
ไอตัวก๊อบลินนี่คือมัน มีความสามารถทำให้เราติดพิษได้นะครับเล็บของมันนะครับ ซึ่งถ้าติดพิษแล้วว่า ลำบากมากเพราะเลือดของเราจะลดจนหมดถ้าไม่ใช้ยาแก้พิษนะ
Outstanding, Highness.
โหดมากถ้ามาในถ้ำนี้โดยเลเวลต่ำๆและไม่ได้เตรียมตัวมาสิ่งที่ผมเตรียมตัวมาเพราะผม รู้ว่าก๊อบลินเนี่ยมันทำให้ปวดและติดพิษนะครับ ก็ตอนกลางคืนผมวิ่งเล่นข้างนอกตอนกลางคืนก็เจอก๊อบลินเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ผมเตรียมตัวมาก็คือ นอนพักที่แคมป์แล้วก็กินอาหาร มันจะมีอาหารชนิดหนึ่งที่ทำให้เรา
Don't lose your head.
ต้าน แบบได้ความสามารถต้านทานพิษได้
Don't like the look of this.
นะ
No guts, no.
นั่นแหละ ผมก็เลยไม่กลัวที่จะเข้ามาตอนนี้ เบ่งพลัง เนี่ยครับไอ้มีดโบราณเนี่ยที่ผมไปได้ตามขอบฉากมา เป็นรูปมีดโบราณปักอยู่บนโขดหินนะครับถ้าใครเจอนี่คือเป็นไอเทมที่ มีประโยชน์มากครับเพิ่มพลังโจมตีมีมีดเล็กๆมาช่วยฟัน เหมาะสำหรับเวลาศัตรูชุลมุนครับ แต่ข้อเสียคือมันดูด MP เราจนหมดเลย เนี่ย แต่ก็แบบ ไม่เป็นไรคุ้มอยู่
No big deal.
ที่เห็นผมฟันแรงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมเก็บเลเวลมา เลเวลตอนนี้ประมาณเฉลี่ยประมาณ30นะครับถ้าจำไม่ผิด ตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยตอนเปิด demo มาเลเวลของพระเอกนี่เลเวลแค่4เองนะครับ มีกราดิโอลัสมั้งที่เลเวลเยอะขึ้นกว่าคนอื่นหน่อยประมาณ10กว่า แต่เล่นๆไปผมก็เก็บเลเวลไปตอนนี้30แล้วครับถือว่าง่ายขึ้นเยอะ ตอนแรกฟันตัวอะไรก็ไม่มีลดเลยอ่ะ มีของเจ็บเอ้ยกอบลินมาไงเนี่ย ถ้าเลเวลเราไม่ห่างเนี่ยเราไม่สามารถจะฟันแหลกอย่างนี้ได้นะครับเรา ต้องรู้จักทางหนีทีไล่รู้จักหลบหลีกรู้จักป้องกัน รู้จักเคาน์เตอร์ แต่ ในเมื่อเลเวลห่างแล้วเนี่ย อุ้ย ไปไม่ได้แล้วเป็นขอบเหวแล้ว
That's all she wrote.
ในเมื่อเลเวลห่างแล้วเนี่ยก็คือฟันได้สบายๆถึงแม้จะโดนโจมตีก็ลดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าศัตรูเยอะๆนี่ก็ไม่ประมาทนะ โทมบิดเป็นพลอย ผมมั่วแล้วเนี่ยเอาเจอของให้เก็บก็เก็บ มาอีกแล้ว เบ่งดาบเบ่งดาบ ที่แคบนะครับหน้าจออาจจะดูลำบากนิดนึง
Nothing to it.
ไปทางไหนวะเนี่ย หลงถ้ำ วิ่งไปให้ใกล้ลูกศรสีเหลืองที่สุดมันใช้ได้
End of the road.
ผิดทางอีกแล้ว
We can slip through.
มีทางแคบให้เข้าอีกแล้วเว้ย
Let's go in.
เฮ้ย เฮ้ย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  มาอย่างหลอนเลย เบ่งพลังนี่เยอะขนาดเนี้ย กูก็มา กูก็มา นั่นไง มาอีกแล้ว เห็นไหมครับ เห็นมีดที่พุ่งไปไหมนั่นนะเป็นมีดที่ ผมบอก ถ้าไม่มีมีดนี้ลำบากมากนะครับก๊อบลินนี่เยอะเหลือเกิน โอ้ยยังไม่หมดไม่สิ้นเนี่ย เอาสิ แต่การใช้มีดที่ผมบอกเมื่อกี้คือต้องให้ MP เต็มเท่านั้นนะถ้า MP ไม่เต็มไม่ใช้ไม่ได้นะครับ เอาสิ ดีนะเรากินอาหารเช้ามา ถ้าไม่กินอาหารเช้านี่ลำบากครับ เพราะนอกจากกันพิษแล้วอ่ะ จะเพิ่มค่าพลังโจมตีต่างๆ เพิ่มพลังป้องกัน และได้เลเวลเยอะขึ้นด้วย หลายอย่างครับ น้องๆก็อย่าลืมทานอาหารเช้าทุกเช้านะครับ โอเค หมดยังวะ ยังอีก เยอะจริงๆ หมดแล้วมั้ง โอเค
No use hanging around here.
การจะได้ค่าประสบการณ์เยอะๆในการต่อสู้แต่ละทีเราต้องโดน damage ให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ให้มากที่สุด แล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุด3ปัจจัยที่จะทำให้เราได้ค่าประสบการณ์คูณ2คูณ3นี่ไง ได้ดาบโบราณแบบเนี้ย ข้างนอกผมก็ได้ดาบโบราณแบบเนี้ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะ พระเอกเอามาใช้ได้อะ ใช่ไหม นี่ไงมี3อันละ เป็น Knight Shield นะครับ Knight Shield ที่ผมได้ข้างนอกอ่ะเป็น Knight Sword คำว่า Sword ที่คนไทยชอบเรียก จริงๆแล้วมันอ่านว่า Sword นะครับ Sword อ่ะไม่มีออกเสียงวอแหวนอ่ะไม่มี Sword ซึ่งแปลว่ามีดาบนะ น้องๆจะได้อ่านออกเสียงกันถูก Knight Sword Knight ก็แปลว่าอัศวินนะครับ เป็นดาบอัศวินที่กด เวลาใช้กด L1 กับ R1 พร้อมกันตอน MP เต็มนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Knight Shield ที่ผมได้เมื่อกี้ กด L1 ค้างไว้ก็เหมือนกันหลบหลีกนะ เขาบอกว่า การกระโดด cut to thin air find mark protective power เป็นเรียกโล่ออกมานะครับ ก็จะเน้นป้องกันหรือเน้นโจมตีก็แล้วแต่เรานั่นเอง แล้วแต่เราจะใส่คือเราต้องใส่ด้วยนะ เหมือนเป็นอาวุธพิเศษ ประมาณนั้น อันนี้เป็นอาวุธธรรมดาที่เราได้มันตอนแรกที่เอาไว้ warp ไปโจมตี warp ไป warp หลบนะครับ ลองใช้โล่ให้ ลองใช้โล่ดูว่าเป็นยังไง เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยมาจากข้างล่างนะครับ หรือเป็นเสียงปีศาจ
Hey, I can't hear you.
เอาพอมโต้อะไรตรงนั้นน่ะ
This way.
เป็นนั่นเป็นรูอะไร กระดึบกระดึบ ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนเราก็ไม่รอเราเลยอ่ะ เพื่อนเราก็ไม่รอเราเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
Are you okay?
หินงอก หินย้อยมาในห้อง
Hey, I can't hear you.
โถงของถ้ำแล้ว
That's it! I quit! What the hell are we doing here? Snakes! Why did it have to be snakes? <laughs> Thing tried to drag me down!
ประตูอยู่ข้างล่างคือเราว้าไปได้แต่ถ้าเราว้าไปอ่ะ เพื่อนเราจะตามหรือเปล่าปัญหามันอยู่ตรงนั้น เพื่อนเราวาร์ปไม่ได้นะครับมีเราวาร์ปได้คนเดียว
Not cool, not cool, not cool!
ดูครับดูถ้ำดูถ้ำ เฮ้ย เฮ้ยไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ รีบตามไปช่วยพอมโต้นะครับ
That's it! I quit!
Let me back up.
พระเอกอะวาร์ปไปได้แต่คนอื่นวาร์ปไม่ได้ ไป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 ช่วยพอมโต้ เอาสิไหนไหนไหนลองใช้โล่ดิ ไม่เห็นมันจะใช้เลยวะ หรือเราไม่ได้กดเปลี่ยนนี่ไงเพื่อนเรามาละ เราไม่ได้กดเปลี่ยนเองเรายังเป็น มีดอัศวินอยู่ อุ้ยโดนโจมตี เอาสิมีดอัศวิน ศัตรูแม่งยั่วเยี้ยดูไม่รู้เรื่องอะมันมืดด้วย ไม่เป็นไรเรา มีดอัศวินเราช่วยคุ้มกันเราอยู่นะ เป็นการโจมตีที่ไม่ดูไม่ทันเลยหลบเป็นแมทริกเลย คนสร้างเกมเขาก็โม้ไว้นะครับว่า จะสร้างระบบการต่อสู้ที่ทำให้ มีความรู้สึกรวดเร็ว บางทีก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าศัตรูตายไปแล้ว ผมว่าเริ่มเห็นผลแล้วตอนผมใช้ดาบอัศวินตอนแรกก็แบบ
Here we are.
โม้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อกี้ผมเห็นพลอยแบบเดี๋ยว ผมเปลี่ยนเป็นโล่ก่อนอ๋อมีแผนที่นี่ไม่ได้ดูเลย เปลี่ยนเป็นโล่ ได้ใช่ไหมเปลี่ยนแล้วใช่ไหม หรือว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ หรือต้องใส่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมั้งเนาะมันคงใช้ได้ทุกอันอ่ะผมว่านะ
Hey, Noct!
ต้องไปทางนู้นดิมันชี้ไปทางนู้นอ่ะ เจอเหรียญอะไรเหรียญโบราณอันนึง ไปยังไงวะนะ อุ้ย มา ถ้าเลเวลต่ำกว่า20ผมไม่แนะนำให้มาครับที่นี่และที่สำคัญต้องกินอาหารเช้าที่กันพิษมาด้วยนะครับ ซึ่งมันสัญลักษณ์มันจะเป็นรูปดวงอาทิตย์นะครับสัญลักษณ์สีส้มๆในแผ่นรูปเนี้ย มันจะมีรูปบั้งรูปดาบแล้วรูปเนี้ยรูปที่3นะครับ ที่มีสัญลักษณ์นั้นนะกินมา แล้วเราก็จะได้สู้ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าก๊อบลินเนี่ย มันติดทำให้เราติดพิษได้เกือบทุกตัวแล้วเราก็จะลำบากนะครับ ถ้าติดพิษเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะครับนอกจากใช้ยา ตังก็ไม่ค่อยมี โดนขโมยยาหาย ไอ้ก๊อบลินขี้ขโมย ก๊อบลินขี้ขโมย ก๊อบลินขี้ขโมย
What can I say?
เอกมันโจมตีแรงขึ้นเยอะเลยจากตอนแรกๆ ถึงด้านในสุดแล้ว
What is this place?
เป็นช่องอากาศแล้วก็ลงมาเป็นต้นไม้ นึกถึง Final 7 เลยที่มันจะมี Final หลายภาค Final 9 ก็มีเอ้ยไม่ใช่ 9 ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะนึกก่อน ใช่ Final 9 ก็มีแบบนี้ Final 7 ก็มีแบบนี้นะครับ อารมณ์แบบมีแอ่งน้ำแล้วก็มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอย่างเงี้ย สำรวจสิ เมื่อกี้พระเอก สัมผัสต้นไม้แล้วก็ แบบ เหมือนมีสายฟ้าผ่ามาที่ตัวเฮ้ย แล้วก็ตาของพระเอกกลายเป็นสีม่วงสีไฟฟ้านะครับ แล้วมีคำอธิบายบอกว่า พระเอกได้ความสามารถเหมือนเป็นเรียกสัตว์อสูรนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการเรียกสัตว์อสูรมนต์อสูรเนี่ยมันเป็นจุดขายจุดหนึ่งของ Final Fantasy นะครับซึ่งมีความน่าเกรงขามแล้วก็เท่มาก แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าที่เรามาสัมผัสต้นไม้เนี่ยเราพระเอกก็ได้ เป็น รามูได้เทพรามูเทพแห่งสายฟ้ามากับตัวนะครับ แล้วก็เขาอธิบายว่าการใช้มนต์อสูรรามูเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อพระเอกตายเลือดเหลือศูนย์ไม่ใช่ตายอยู่ในสภาวะอันตรายนะครับ อยู่ในสภาวะอันตรายอยู่ในสภาวะเลือดเป็นศูนย์นั่นเอง และทีนี้ โอ้ภารกิจล่าเบเฮมอธก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับว่าแทนที่จะไปฆ่ามันด้วยวิธีปกติเนี่ย ก็บอกว่าให้ใช้อัญเชิญ รามูเพื่อฆ่ามันนะครับโอ้โหอย่างนี้มันน่าสนใจนะสิซึ่งผมก็ ได้ยินมาว่ารามูในภาคนี้มันดูน่าเกรงขามและเท่มากนะครับแต่ผมไม่เคย spoil ไม่เคยไปดูคลิปของใครมาก่อน เพื่อที่จะ cast และดูกันสดๆด้วยกันพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้ดูมาบ้างแล้วแหละนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะไปล่าบาฮามูดอีกทีหนึ่งและก็จะใช้เทพรามู อสูรรามูอัญเชิญขึ้นมาแล้วก็จัดการดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ผมอธิบายว่า เรื่องของมนต์อสูรใช่ไหมครับทีนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่ทำไมพระเอกสัมผัสต้นไม้และได้มนต์อสูรมานั้นเนื่องจากพระเอกมีความสามารถพิเศษที่สามารถสื่อรับรู้และ ได้ สัมผัสกับเหล่าดวงวิญญาณต่างๆได้นะครับ นั่นสาเหตุก็เป็นเพราะมีความพระเอกมีความหลังมีปมมีความ ไม่รู้ว่าความหวังอะไรปมอะไรปมด้อยอะไรในเด็กๆอ่ะแบบมีความโศกเศร้ามีความกดดันมีความหดหู่ทางจิตใจตั้งแต่เด็กๆจนทำให้มีความสามารถสื่อกับวิญญาณได้นะครับ จะบอกว่าเป็นริวจิตสัมผัสภาคญี่ปุ่นก็คงไม่ผิดนักนะครับ ก็พบกันต่อไปกับคลิปต่อไป